แป๊กบูปินปอกแป๊กใช้อะไรตีบ้างนะ
อืม จำไม่ได้แล้วอ่ะเฮ้ยคนอื่นอยู่ปะ
ลิงซินปะ
ลินซินเวอร์ กับเงินอีกห้าพันมั้ง
โอเคค่อยลอง
นะครับ พี่พงษ์
เสร็จแล้วบอกพี่นะ
เดี๋ยวผมเก็บแครอทละกล้วยเสร็จละแป๊บนึง
เสร็จแล้วเหรอ โอเคเก็บแครอทอยู่ใช่ปะ
พี่ใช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 ่
รอแป๊บรอแป๊บพี่เนี่ยมัน
ฮัลโหลพี่
เฮ้ย ไม่ไม่หมอไม่หลุดอ่ะเลขเลข
เอาแป๊บนึงนะ
ได้พี่
รอแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคพี่โอเคโอเค
ที่ไหนพี่ พี่แซม อยู่ไหนพี่
ไอแต่งตัวแป๊บนึง
เออเอากล่องเตวุฒมาให้ด้วยกล่องหนึ่งแล้วก็เงินแดงร้อยหนึ่ง เบิกอะเขียนลงไปด้วย
พี่
เคลียร์ลงไปซ่อมรถแป๊บ
เคเคพี่เค
แม่งขับสวนชอบขับสวนเลนเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
หน้าพี่ขับรถเข้าเมืองอ่ะ
ใช่
เหี้ย
ครับ ครับ
ครับดีครับ
ตอมมาก่อนนะครับเดี๋ยวมา
มองไปแล้วนี่เฮีย
ว่าไงนะเพื่อน
โหลว่ามีอะไร
ตม
ไอ้ปั๊บตม
ต่อไปเราหมูใช่ปะ
ใช่พี่ใช่
เราสมัครสภาข่าวอะ รู้จักสภาแซมปะ
ประเทศล่มจม
โอ้โหดูพูดนะไอ้เหี้ย
เจ๊งไม่ได้แย่
เดียวเอง
แต่คนประเทศนี้เขาชอบขับรถผิดเลนกันวะ
ก็ว่างั้นแหละพี่
สัตว์เขาให้ขับขวาแม่งก็ขับซ้ายมาสวนเลนกูไอ้เหี้ย
อ้าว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 
พี่แซมมายังพี่
ถึงแล้วถึงแล้ว
ผมอยู่ในผม
ออกออกออกมาเลย
ผมอยู่ในรางน้ำอ่ะ
ลองน้ำหน่อยวะ
รางน้ำพี่รถสีอะไรนะรถสีเดิมป่ะ
เนี่ยสีเดิมสีเดิม
เออพี่แซมกดตังค์สองหมื่นมาให้ด้วย
พี่พี่ขับเข้ามาผมเห็นพี่ละขับตรงมาดิ
โอเคไหนวะ
ตรงมาตรงมาตรงมาอ่าเลี้ยวซ้ายอ่าซ้ายมืออ่าตรงตรงตรงอ่าตรงผมอยู่ในรางน้ำเนี่ย
เดี๋ยวน้อง มึงไปนอน <laughs> มึงขอทานในหมอนี่อ่ะ
ผมเป็นกำลังเล่น เอ็ม วี อยู่พี่ไม่รู้ไง
เร็ว เดียวเลยเต้อะ
น้องเต้พี่ทำ quest อยู่ครับ
พี่เต้พี่เต้
ว่าไงก็
พี่ขายที่ยี่สิบเหรอ ฮะ พี่ขายที่ยี่สิบเหรอ T A S S T A เออ
กูนี่แหละขายทำไม กูโดนหลอกขายมาเฮีย เขาขายกันสี่แสน
พี่แซมหน้ามืดว่ะ
พี่เก็บไม่เก็บไว้ใช้หรอไหนๆก็ได้มาแล้วอ่ะ
ต้องจองได้ไหมจองได้ไหมล่ะ
เออถ้าเกิดจองได้ผม พี่ถูกเอาเลย
มึงหลอกกูจะปล่อยเท่าไหร่
ไอจองไอจองอ่ะมันจองได้เว้ยมึงเข้าใจไหมแต่ที่มันขายเพราะว่ามันจะได้เอาไปทำอย่างอื่นต่อและและและมันต้องจ่ายคืนแก๊งอีก ถ้ามึงจะเอามึงก็ต้องเร็วๆอ่ะ
กลับมากูปล่อยปล่อยไปเก้าแสนห้า
กำไรนิดหน่อยใช่ไหมเต้โอ้ยขาดทุนนี่หว่า
เออไอ้ที่กูไม่ได้คุยเลยเลยไม่ได้
ไอ้เหี้ยเงินเงินเหลือแดกเงินเหลือแดกแสนห้าป่ะเพราะเพราะยืมแก๊งแก๊งแปดป่ะ
เลยกำไรอ่ะ โอ้ ก็หายของผมไปอีกอีกห้าหมื่นอ่ะกำไรไหน
เออ
เอาดีใครมีเก้าแสนมาเอาก่อนไปก่อนเลยกูเอาให้เก้าแสนอ่ะ
มาใส่เลยเหรอพี่
เออ
ผ่อนได้ป่ะแบบ
ขายไปแสนสี่แสนห้า
คิดว่าถ้ามึงถ้ามึงจะเอากันจริงๆอ่ะถ้ามึงจะเอากันจริงๆอ่ะ
ให้แสนให้แสนห้าก่อนนะ
มันมันจูนแล้วอันนี้กูกลับมาจูนใหม่แล้วกูกลับมาใหม่แล้ว
ไอ้จุกมึงก็ฟาร์มไบโก้คนละครึ่งอ่ะ เอามึงฟาร์มอ่ะไอ้จุกฟาร์มคนละครึ่งกับไอ้โก้อ่ะลดห้าร้อยโลกูให้ไปแล้วอ่ะให้ให้ยืมไปแล้วนะ
เดี๋ยวกูมีเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่งก็มานั่งเถียงอีกจะเอาไว้ที่ผมหรือไว้ที่มันเนี่ยเกลียดเถียง
ไม่ฟังกูนะฟังฟังฟังกูนะเดี๋ยวกูมีตังค์เดี๋ยวกูไปปลดทียี่สิบกูคืนเอง อันนี้กูจะคืนแก๊งก่อน
ผมตั้งแต่พี่เต้
สิบไม่นี่ใช่ป่ะไอ้เต้ทียี่สิบไม่ใช่ฉบับล้านใช่ป่ะ
เอ๊ะกูรู้สึกว่า
ฮะ
ไม่ใช่ทีทียี่สิบฉบับหนึ่งล้านเนี่ย
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยโดนแม่งโคตรเหลือนอ่ะ
เอ๊ะพี่พี่เดี๋ยวผมโด่งซื้อได้ผมแบบเดี๋ยวรอสักพักอะ
พักไม่ได้กูมี
แต่ถ้ามีคน ไม่ไม่ไม่
เวลากำหนดให้มึง
เวลาหนึ่งอาทิตย์กูมีเวลา
ถ้าเกิด
ถึงวันที่
ไม่ได้
ถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนเอาไปก่อนก็ไม่เป็นไร
สิบห้า มีเวลาให้มึงถึงสิบห้า
โอ้โหจะตั้งใจฟาร์มอยู่
มีเวลาที่ถึงแค่วันที่สิบห้าเนี่ยฟังกูดิ
เอ๊ะถ้าเกิดถึงที่ห้าเข้าแสนเลยปะ
ใช่ไงก็ใช่ไงเก้าแสน
ผมต้องกลับมาฟาร์มมาละแสนเหมือนเดิม
มึงยืมรถห้าร้อยโลไปก่อนก็ได้
ไม่กี่วันพี่ถึงวันที่สิบห้า
จนกว่ามึงจะซื้อรถได้อะ
อุ้ยขอบคุณมากพี่
แต่แต่ กำกำหนดสิบห้าคือสิบห้า
เดี๋ยวกูมีตังค์เดี๋ยวกูมาไถ่คืนเอง
เฮ้ย
กูให้มึงยืมรถไป
แต่แต่ผมไม่ให้แน่จริงอ่ะ
อะไรอย่าบ้ากูไปหาซื้อคันอื่นก็ได้ถูกกว่าด้วย
ใช่ ไม่พี่เต้ไม่จูนดีจริงผมชอบมา
เต้มันจูนได้แค่รถ point น้อยๆเว้ย พอยยากมันน่าจะจูนยากอะ
ใช่โลผมยังฟาร์มไม่แทบได้ขึ้นเลยตอนนี้โคตรนาน
แล้วแล้วจะเอาไหมล่ะถ้าไม่เอาก็เทคืน
ตอนนี้เพิ่งได้ เอาเอาเอาเพิ่งได้ยี่สิบโลเอง นี่ละยี่สิบกิโลอ่ะพี่คิดไงอ่ะได้ได้เสร็จ
ฟาร์มเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เต็มเอง
อือหือวันนี้น่าจะฟาร์มถึงตีหนึ่งอ่ะ
ไม่ก็ไม่ต้องฟาร์มขายทีเดียวก็ได้ก็ฟาร์มให้มันเต็มห้าร้อยสองวันก็ฟาร์มห้าร้อยโลถ้าถ้าเต็มก็ค่อยเอาไปขายทีก็ได้
ตีหนึ่งก็ส่งไว้สองโอ้
อือหือ
ก็
ถ้าสามร้อยแล้วมั้งละตีหนึ่งอะ
เอ่อ วันละสองร้อยโลก็ได้ได้แสนหนึ่งแล้ว
เปลี่ยนตรงอ่ะ เปลี่ยนตรงอ่ะพี่ตอนเออใช่
แสนเพื่อน
วัน
แสน
สองเกือบเกือบสองแสนอะเกือบสองแสนอะ
ละสองร้อยโลก็ได้แสนหนึ่งแล้วนะ
ผมว่าเกิดราคา
ถ้าราคา
ไม่รู้
ทอง
ดีอ่ะ
อ่ะกูได้แค่
มัน
ถ้าราคาดีอ่ะ
กูได้แค่แสนเดียวอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ให้กูแสนเดียวเหมือนกันนะหมอน
เออ
ราคาดีด้วยนะตอนนั้นอ่ะ
ใช่
ผมจะรอราคาประมาณเจ็ดเจ็ดห้าสองเจ็ดห้า
เรทเรทราคาเพชรขายตอนนั้นเพชรสองห้าศูนย์แล้วก็ทองสองสามสามไม่ยังได้ไม่ถึงสองแสนหรอก
ไอพี่ไม่ถึงผมได้แค่แสนหนึ่งหมื่นเอง
เต็มห้าร้อยโลไม่น่าถึงสามได้มั้ง
ว่าถึง
อันนี้พี่ไม่รู้ว่าไม่เคยทำถึงอ่ะ
น่าจะเกือบเกือบสักเกือบเกือบแหละ
พี่ได้เคยฟาร์มถึงปะห้าร้อยอ่ะ
เฮ้ยถ้าห้าร้อยต้องไปกันหลายคนด้วย
เพราะว่าพอจะถึงห้าร้อยทีไรก็เงินอะเงินมันรอมาทุกทีเลยกูต้องขายก่อนตลอดเลย
คนเดียวแม่งนั่งเปื่อย
กันกันแกงที่ต้องส่งวันที่สิบหกเท่าไหร่นะพี่สองแสนปะ
มันหอม
เอ่อสามแสนดิรวมวอลด้วยรวมค่าวอลด้วย
หมูผมหมดละหมูผม
สามแสนอะรวมค่าวอล
เออจ่ายจ่ายเงินแก๊งวันที่เท่าไหร่นะจ่ายเงินแก๊งอ่ะ
หมูผมหมดแล้วหมูผมหมดแล้วขับรถไปข้างนอก
ว่าจันทร์หน้าดูเดี๋ยวว่ามันเป็นเท่าไหร่
จันจันหน้าที่เท่าไหร่อ่ะ
สิบหกไงสิบหก
ก็ดูสิศาสตร์ให้กูดูทุกอย่างเลยมั้ง
อ๋อ
ห้าน่าจะสิบหกว่ะ
ทันปะวะ
แล้วไอ้ฟาร์มละแสนก็ทันอยู่แล้ว
แต่รู้ บางบางวันเอ้ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
แต่ครบกำหนดอะกูกูครบกำหนดให้มึงอะกูให้มึงสิบเจ็ดอะคือรถกูด้วย
อือฮะ เอิม
วันที่สิบเจ็ดอะคือรถกูด้วย
พี่แซมถ้าสมมติเอิมถึงวันจ่ายเงินแก๊งแล้วผมมาจ่ายวันพวกวันแบบแต่มันจะไม่จ่ายมาจ่ายวันอังคารได้ปะ อะไรประมาณเนี้ยได้ไหม
ต้องดูความเหมาะสมอะ
เพราะว่าบางเพราะว่าบางทีผมซื้อรถผมแบบมันไม่มีเงินเหลือไง
หมูไม่เกิด
มันมันต้องดูเหตุผลด้วยว่าทำไมเอง
ก็ยังเหตุผลมึงเก็บตังค์ซื้อรถแล้วแล้วพออีกวันหนึ่งมันเวลาน้อยอะกูให้อันนั้นให้ได้ถ้ามีถ้าเกิดมึงจะซื้อรถก่อนอะ
เองถึงใจวันอังคาร
ขออนุญาตตั้งใจฟาร์มปิดไมค์นะครับ
หมูหาย
ผมขับออกมาเนี่ยรอหมูเกิดเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยน้องหมูหายเชี่ยเอ้ย
แต่กำลังกลับไป คือแม่งเหินคือแบบเผลอๆคุมไม่ได้อะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่เหมือนรถมันเบาอ่ะขนาดเลี้ยวยังจะคว่ำเลย
เบาหวิวอะ
ผมเกิดแล้วพี่เดี๋ยวผมขาดอีกตัวหนึ่ง
กูยังไม่เกิดเลย
ขับมาข้างนอกพี่ขับรถไปเลย ผมก่อนก็ได้รอผมก่อนตัวเดียว แล้ว
มีเมทัลยังไม่พอเจ็ดร้อยวันอะ
เหี้ยค้างไอ้สัตว์ค้างได้ไงวะนอกเมืองไอ้หน้าหินในเมืองไม่ค้าง
หลุดไหมหลุดไหม
ไม่หลุด
โอเคพี่
ไม่ไม่แคร์เลยเลยประเทศเทียเนี่ย
เกิดไหมหมู ไหม เฮ้ยผมต้องการกินเบียร์มาก
พี่ยี่สิบตัวแล้วเนี่ยยังไม่นี่แหละไม่ไม่ต้องกินก็ได้ค่อยกินทีเดียวแต่พาไป
โอเคพี่โอเคโอเค
ให้ถึงตีหนึ่งอ่ะหมอนโอเคอ่ะ
เพื่อน
อยู่เป็นเพื่อนกูด้วย
ได้ได้ได้
พี่น่าจะอยู่ไม่ถึงนะ
ก็หลังๆนี้กูก็อยู่ดึกแล้วนะ
เออดึกดึก
ถ้ากูอยู่คนเดียวฮะกูไปตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วนะ หลับแล้วไอ้เหี้ย
วันนี้พี่น่าจะไม่อยู่นะเดี๋ยวก็ไปละ
ไหนพี่
ไปไหนอะพี่
พี่ต้องนอนเนี่ยพรุ่งนี้ฉีดยาว่ะ
ฉีดทำไม
เข็มสามไง
ไม่ต้องฉีด
เข็มสามเหรอ
เอาเดี๋ยวน้ำลายฟูเดี๋ยวน้ำลายเดี๋ยวน้ำลายไหมนี่น้ำลายไหล
ผมสองเข็มก็พอแล้ว ผมสองเข็มก็พอละ ไม่อยากฉีดเยอะเจ็บ <laughs> ชิบหายไปฉีด
หมอเข็มเล็ก
ฮะ
แม่งกี่ตัววะเนี่ยไอ้เหี้ยกูได้ตั้งจะสามสิบตัวยังไม่เสร็จ
มียี่สิบเอ็ดตัว
อ่ะกูไปเปลี่ยนทียี่สิบเป็นสีขาวล้วนด้วย
ไป
พี่เต้พี่เต้เก้าแสนคือรวมเทรดปะหรืออะไร
พร้อมเดี๋ยว
โอเค
ไอ้วางไม่มาไอ้วาง